การทำเกษตรแบบผสมผสานจึงเป็นวิธีที่ทีมงานเลือกนำมาใช้
เราก็มาจัดสรรว่า เราจะ แบ่งเป็น โซนก่อนนะครับเป็นโซนว่าตรงนี้จะปลูกอันนี้ตรงนี้จะปลูกอันนี้ตรงนี้จะปลูกอันนี้เราต้องแบ่งให้ชัดเจนนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยหนึ่งความเป็นระบบระเบียบในแปลงก็ต้องมีถ้าหากเราปลูกโดยไม่มีการวางแผนในอนาคตมันจะเกิดปัญหาที่ตามมานะฮะ หนึ่งในเรื่องของระบบน้ำมันไม่มีระบบไม่มีแบบแปลนที่ชัดเจนนะฮะการออกแบบระบบน้ำก็จะยากขึ้นตามไปด้วยก็คือต้องจัดล็อกให้ชัดเจนว่าตรงนี้จะปลูกอะไรตรงนี้พื้นที่สูงตรงนี้พื้นที่ต่ำลงมาตรงนี้พื้นที่ต่ำลงมาอีกเราจะปลูกอะไรฮะให้เหมาะสมมากที่สุดนะครับพอเราได้ถุงมาใช่ไหม เรากำมือแบบนี้ แบบนี้เราก็ยัดเข้าไปในก้นถุง แล้วก็เคาะแบบนี้ เอาลองดู
การลงมือทำให้เห็นสร้างผลผลิตให้เกิดขึ้นจริง
มันก็จะเป็น
กลายเป็นแรงดึงดูดให้เกษตรกรบ้านยามกาน้อย สนใจและอยากทำตาม นับแต่นั้นงานสถาปนิกนักออกแบบการเกษตร จึงเป็นอีกบทบาทหนึ่งของทีมงานโครงการพัฒนาพื้นที่การเกษตร แบบผสมผสานบ้านยามกาน้อย เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ทีมงานมุ่งมั่น ตั้งใจทำเพื่อช่วยให้คนบ้านยามกาน้อย มีอยู่มีกินเพิ่มขึ้น
การที่จะเป็นสถาปนิก นักออกแบบเรื่องการเกษตรเนี่ย เราดูที่เจ้าของสวนก่อน ว่า เวลาของเขาที่จะไปดูแลน่ะ มีมากไหมเวลาออกแบบเราต้องคุยกับเจ้าของเขา ว่าพี่อยากได้อะไร
อยากได้ต้นไม้ปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มต้นผักหวานหมากฝรั่งมะม่วงถ้าไปซื้อเขามันก็ไม่มีตังค์ทำเอง ก็ประหยัดลง คิดว่ามันจะประหยัดครอบครัวและจะมีเงินเก็บ ระยะนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเหมาะเลยครับประมาณนี้ เนี่ยคันมันต้องได้แบบนี้
ครับ
นะครับว่าเราสามารถที่จะปลูกนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะมากมายทั้งผักหวานป่าทั้งกล้วยทั้งอ้อยมะพร้าว ละมุดลำไยลิ้นจี่ปลูกได้หมดเลย สภาพพื้นที่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของแปลงนาแล้วก็สภาพของดินจะดีกว่า ก็คือเปอร์เซ็นต์ของหินลูกรังเนี่ยจะน้อยกว่าก็เลยไปออกแบบลักษณะแบบนั้นก็คือทำคันนาให้ใหญ่ขึ้น เราเฮ็ดกว้างขึ้นให้มันได้3 เมตร 4 เมตรเขาก็จะได้ปลูกต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้เสริมเข้าไปมันก็จะได้ต้นไม้ที่ปริมาณมากขึ้น
ก็มาคิดดู อาจจะใช่ทำคะนาใหญ่ๆเราจะปลูกอะไรก็ปลูกได้ปลูกผสมผสานกันที่ว่าเข้ามาในสวนนี้จะมีแหล่งอาหาร
แต่ที่นี่ผลผลิตของเขาก็จะเพิ่มมากขึ้นเราก็จะมีรายได้จากคันนาไปด้วยซึ่งสมัยก่อนรายได้ของเราก็จะเป็นแต่นาข้าวนาปีรอบละ1 ครั้งตอนนี้พี่ก็จะปลูกนู่นปลูกนี่ให้มันเต็มคันนาใช่ไหมฮะพอมันเต็มปุ๊บผลผลิตออกมาเยอะ นะเราก็ได้เพิ่มขึ้นมารายได้เราก็เพิ่ม
คิดว่ามันต้องได้เหมือนสวนของอาจารย์ในความคิดน่ะนะคะ ถ้าเราทำสวนเนี่ยเรามีต้นไม้เรามีอะไรที่มันหลากหลาย มันสร้างรายได้ในอนาคตแน่ๆ มันก็ดีกว่าที่จะเอาปล่อยไว้แล้วก็ทำเป็นช่วงเวลาไป มันจะปลูกได้ผลไหมคะ
พอได้ผลมันอยู่ที่ใจเรา มันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ ถ้าใจเราสู้ใจเราอยากจะทำปลูกง่ายหมด
ไม่ได้มีความรู้ก็เลยต้องขอทางมูลนิธิขอทางครู
โอ้
<laughs> ขอทางสวน
ไม่ยากฮะ สภาพพื้นที่ตรงนั้นน่ะเหมาะที่จะปลูกไม้ผลที่มีความทน การเจริญเติบโตของเขาก็จะอยู่ได้ นะครับ เนี่ยก็เลยเลือกให้เขาสร้างสวนไม้ผล แล้วก็ฝั่งทางโน้นน่ะ ปลูกนู่นนี่นั่นได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะ ปลูกได้หลากหลายชนิดของ ไม้ผลนะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาเราปลูกไม้เราก็ทำเรื่องของไม้ผลไป
ก็อยากทำแต่ไม่มีความรู้เลยต้องไปขอครู
เดี๋ยวจะพาออกแบบพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเราจะปลูกอะไรได้เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จัดเป็นล็อก เราก็ทำเรามีน้ำตรงนู้นไหม
มีค่ะเพราะ
ถ้าเรามีน้ำตรงนู้นเราก็ดึงน้ำขึ้นมาเราก็ทำระบบเราก็วางผังให้มันเป็นระบบเนาะแล้วก็ระบบน้ำเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
เราจะแบ่ง